สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันอังคารนะฮะ หกโมงกว่าๆนะฮะวันที่ฝนตกนะชุ่มฉ่ำนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยคุณผู้ชมเนาะนะครับ คลิปแรกวันนี้ก็จะพานะไปดูบรรยากาศท้ายทุ่งเนาะนะครับขอบคุณสำหรับ นะการรับชมนะอย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะครับ ไปกับร่มสีเหลืองนะฮะ ขอบคุณยิ่งนะครับ หอมเอ่ย หอมดอก ชะอมเอ้ยยอดชะอมไม่ใช่ดอกชะอม ฝนตกฝนตกนะจากพายุบัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ชวนไปไหนเนี่ยตัวไปท้ายทุ่งเหรอ
ไปท้ายทุ่งกันคุณผู้ชม เราจะกางร่มท้าฝนไปท้ายทุ่งนะฮะ ฝนตกเราก็ต้องตื่นมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้เข้ามารับชมให้กำลังใจนะ อย่างน้อยสักห้านาทีก็ยังดีนะครับผมนะครับ โอ้น้ำจะท่วมบ้าน เสือน้อยคอยรักแล้ว
ไม่ใช่ย่าไปกับเขาเหรอ
นี่ไงรองเท้าเนี่ย พงสุดาเนี่ยยังอยู่เลยรองเท้า นี่นะฮะท่วมถนนเกษตรเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าสวนยางนะฮะ ของเจ้าของที่อยู่หลังนะทุ่งนาหลังคอกวัวของเราเนาะนะขวามือนะก็โอ้โหสามารถทะลุนะไปอีกหลายหมู่บ้านได้นะคุณผู้ชมนะนะครับ อ้าวนึกว่าไปไหนพงสุดาอยู่นี่นี่เอง ไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วเหรอ Good morning บุญเหลือบุญรอดสวัสดียามเช้า กินเก่งนะสงสัยมันท้องแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ อันนี้คือหญ้าใหม่เหรอหญ้าเนี่ย เมื่อคืนถึงหมดเกลี้ยงไปแล้ว
อ๋อย่าไปเกี่ยวรอบนึงแล้วเหรอ
อือหือกินเก่งจริงๆทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอ้าเอ้าเต็มที่เต็มที่ คนดูแลเยอะขนาดนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีอด เออเราน่าจะลองดูเนาะ ว่าถ้าเอาหญ้ามาชั่งก่อนที่จะเทลงในรางเนี่ย วันหนึ่งเขากินไปกี่กิโล แซ่บหลายเหรอคุณรอด <laughs>
พี่เสืออย่ามากวนหนูหนูกำลังแซ่บหนูกำลังอร่อย ชอบมากวนอะไรอะไรก็ชอบมาเดินถ่าย ทั้งสวทั้งพี่เสือ เดี๋ยวก็มาถ่ายเดี๋ยวก็มาถ่าย
ก็ เอฟ ซี เขาเป็นห่วงเขาอยากเห็นพัฒนาการอยากเห็นความเป็นอยู่ของพวกเราสองคนนี่แหละ เลยต้องมาถ่าย แซ่บหลายแซ่บหลาย ตอนนี้ก็เลาะ เข้ามาในสวนยางนะฮะ
เราก็ เราก็จะถูมัน
รู้สึกว่าเขาจะไปเกี่ยวหลังร้านกล้วยทอดกันมั้ง
เพราะว่ามันอันนี้ เราไปเกี่ยวทางโน้นเหรอ
คือถ้า ถ้าฝนตกแบบนี้เราก็ต้องเกี่ยวให้เขาตลอดวันไม่ได้พาออกใช่ไหม
เลยพาออก
เราต้องไปเกี่ยวแบบให้เต็มสามล้อนั่นแหละก็สองสามล้อ
เออ ตรงบึงบัวก็สวยเราก็ไปบึงบัวก็ได้กินข้าวเสร็จก็ไป
เออกินข้าวเสร็จยังไปเอาอีกอันนี้นะเอาไว้ให้รองท้องก่อนเพราะว่า
ลองท้องชั่วคราว
เพราะว่างัวมันท้องแล้วไง
มันท้องแล้วเสือก็ว่ามันท้องแล้ว
ท้องแล้วเพราะว่าลูกมันไม่กินนมแล้ว
เคยบุญรอบมันไม่กินนมแม่มันแล้ว
เออไม่กินแล้ว
แสดงว่ามันรู้แล้วว่าแม่มัน
แสดงว่าแม่มันท้อง
แม่มันท้อง
มันจะไม่ให้ลูกมันกินนมแล้วตอนนี้นะ
อืม
แล้วเราเราต้องได้บำรุงมัน
อืม เพราะตอนนี้ก็ผ่านการผสมเทียมมาแล้ว สิบ
เพราะว่าถ้าสองสัปดาห์นะมันท้องแล้วมันจะไม่ให้ลูกมันกินนม
สี่สิบ สิบหกวันแล้วนะย่า
หก
เออ
คือสองสัปดาห์ผ่านไปแล้วใช่ไหม
มันผ่านสองอาทิตย์ไปแล้ว
อันนี้เราคือเราหาให้รองท้องแล้วเรากินข้าวแล้วเราค่อยไปเอาเยอะๆมา
อืม หญ้านี่มันมาจากที่เขาตัดเมื่อตอนนั้นเนาะ
ค่ะมา
เนี่ยจำได้ว่าเขาตัดเมื่อตอนสองอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้มันงอกใหม่นะมันก็เลยสวยมาก
ก็ไม่ได้ใช้เหมือนค่อยค่อยแต่คุ้มค่ามาก ดูกล้องให้หน่อยจ้า
กำลังสวยกำลังสวย เป็นเราเราก็ดีใจนะมีคนมาเกี่ยวหญ้าให้แบบนี้เนี่ย
บ้าน เจ้าของบ้านเขาบอกเขาขอฝากขอบคุณเสือมาที่แบกลำให้เมื่อวาน
ฮะ
เออเขาดูแล้วเขาก็ขำ
โอ้เมื่อคืน เมื่อคืนป้ายุพินมาไลฟ์สดด้วย
นั่นแหละเขาก็บอกว่าขอบคุณน้องเสือ ก็ขำตอนที่ ที่ที่ที่เสือจะแบกแล้วไอ้เปี้ยมันถ่ายคลิปไอ้เปี้ยว่าเร็วๆพี่เสือหนูขุดสิ ว่าออกเต็มๆเลยเขาบอกเขาหัวเราะไอ้เปี้ยก็ธรรมชาติ
อืม
มันก็ทำตัวบิดไปบิดมาเนาะ <laughs> น่ากลัวจริง
อืม
โอ้น่ารักมากเลยยูทูบเบอร์มีแต่คนมีน้ำใจช่วย ดูให้เขา
ผมไม่ได้ใส่สอบนะเนี่ย
แล้วไม่ต้องใส่หรอกหอบเอา
ทำแบบนี้
อืม
นี่ทำแบบนี้
หอบเอาก็ได้เยอะไม่ต่างจากใส่กระสอบ
ใส่กระสอบมันต้องไป
สองสายนะฮะ สายที่หนึ่งดาด้ากับแอนไปหลังร้านกล้วยทอดสายที่สองย่าชิกับป้าไทยบ้านนะฮะ มาที่สวนยางนะฮะใกล้คอกวัวนะฮะ
เยอะๆหรอปะ พอได้ลองท้อง
อืม
เราอยากกินเนี่ยเราอยาก เราอยากกินเนี่ย เนี่ยทำแบบนี้
เนี่ยแบบนี้ก็ได้เยอะ
ควายนะ
แต่ไปดู
อ้าวฝนตกหนักแล้วคุณผู้ชม จู่ๆฝนก็ลงเม็ดมากระหน่ำแล้วตอนนี้
โอ้บัวลอยมัน
ไป
อ้าวเดินมาถึงทุ่งนาของเรานะแปลงที่อยู่ติด กับป่านะติดตรงนะสวนยางชาวบ้านนะตรงนี้เนี่ยนะครับ มันล้มคุณผู้ชมดู นะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะนะแรงลมหรือว่า นะฝนหรืออะไรไม่รู้นะนะครับ งงเลยนะไม่ได้เดินมาถึงตรงนี้เลยปกติเราเดินอยู่ใกล้ๆคอกวัวเนาะนะครับโอ้นี่ไง เยอะเลยนะฮะข้าวออกรวงนะครับ แปลงนี้รู้สึกข้าวจะออกรวงเยอะกว่าเพื่อนเลยนะนะครับ นี่นะข้าวออกรวงเยอะมากนะฮะคุณผู้ชม นะเมื่อข้าวออกรวงเนาะนะฮะจากนี้เป็นต้นไปนะอีกแค่ หนึ่งเดือนนะไม่เกินเดือน เดือนครึ่งนะฮะเราก็จะนะเกี่ยวข้าวกันได้แล้วนะครับผมนะโอ้โหลืมเห็นแปลงนี้ ป๊าด ป๊าด เอฟ ซี ดูแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยข้างที่ดินพี่ยูโรเนี่ย ออกรวงเยอะมากนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าเต็มทุ่งแล้วนะฮะ โอ้ อ๋อ อ๋อสุดเซอร์ไพรส์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปลากันคุณผู้ชมนะมีไหมมีไหม ฝนตกทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ปลาจะติดหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีปลาเลย เมื่อเช้าดูใน Google แล้วนะนะครับฝนจะตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะไม่มีชั่วโมงไหนเลยที่ฝนหยุดนะนะครับ บางช่วงก็อาจจะ สี่สิบ ห้าสิบ บางช่วงนี้ก็ เจ็ดสิบ นะฮะ โอ้ ออกเยอะเลยนะฮะ น้องรูซี่นะฮะทุ่งหญ้าของสองแม่ลูกบุญเหลือบุญรอดนั่นเองนะฮะ ว้าว อ่ะคลิปแรก เช้าวันฝนตกนะอังคารสดใสชุ่มฉ่ำก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ